พลังงานในตัวคุณมีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณนะคะ ดูเป็น guideline แนวทาง เป็นกำลังใจสนุกสนุกเนาะพลังงานที่เปลี่ยนไปแม่หมอขอดูพลังงานเดิมก่อน ถ้าพลังงานเดิมไพ่ค่อนข้างตรงกับคุณค่อยฟังต่อนะ พลังงานเดิม พลังงานเดิมก็ดีมากเลยนะ พลังงานเดิมเป็นราชาถือดาบนะคะ แม่หมอรู้สึกมีความจริงจังนะคะ พลังงานเดิมคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด คือโฟกัสการเปลี่ยนแปลง 100%เลย เพราะไพ่บอกว่าตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ตัดพลังงานลบทั้งหมด ใช้สติปัญญาใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา แล้วพยายามที่จะมองหาความจริงอะว่าอะไรที่เหมาะสมกับเรา อะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเรา เหมือนคนกำลังพยายามเอาจริงเอาจังกับชีวิต มักจะเป็นคนที่ไม่อินกับเรื่องของความรักหรือเรื่องของความโรแมนติกมาก แต่เป็นคนที่เหมือนกับมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เชื่อมั่นในตัวเอง มีความดื้อหน่อย แต่ว่าจริงจังมากๆ เวลาที่คิดหรือตัดสินใจสิ่งใดจะจริงจัง แล้วก็มีหลักการเหตุผล มีวิธีคิดของตัวเองสูงๆแบบค่อนข้างจะอีโก้นะแม่หมอเห็นในอดีตนะคะแล้วแต่ว่าเปลี่ยนเหมือนกับใช้เขาเรียกว่าใช้สติปัญญาหรือการแก้ปัญหาด้วยแบบไตร่ตรองพิจารณาเอาจริงเอาจัง เหมือนเป็นคนเอาจริงเอาจังอะค่ะ กับเรื่องงานกับเรื่องชีวิตกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องความสำเร็จ แต่พูดถึงเรื่องของความรักของคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้พอเป็นราชาถือดาบแม่หมอรู้สึกว่าเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงไว้ใจได้ รักใครรักจริงค่ะ รักคนยาก แต่ตัดเลยตัดขาดไม่สนเลย ชอบคนที่ซื่อสัตย์ชอบคนที่ประสบความสำเร็จ ชอบคนมีเหตุผลและมีหลักการ ไม่ชอบความหล่อแหละ แล้วเป็นคนที่เหมือนจะเดาทางหรือมีเซนส์ในการดูออกว่าใครมาดีใครมาร้ายคำพูดไหนเป็นคำพูดแบบ spoil แบบเหมือนไม่จริงใจแล้วคำพูดไหนจริงใจ อาจจะเป็นคนพูดตรงที่สุดคือ แต่ไม่ใช่หยาบคาย เหมือนกับตรงความจริงที่สุดมีสติปัญญามากๆนะคะ อันนี้คือพลังงานเดิม ขอดูพลังงานปัจจุบันที่กำลังจะเปลี่ยนไปหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานปัจจุบันที่กำลังจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรบ้าง แม่หมอหยิบมาได้มา2ใบ เป็นไพ่9ดาบกับเป็นไพ่6ถ้วย มีความรู้สึกว่าหลังๆมาคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้มีความ กังวลอะไรบางอย่างว่าไอการเปลี่ยนแปลงที่เราจะไม่ได้เอาจริงเอาจังเหมือนเดิมอะที่เราจะไม่เอาจริงเอาจังเหมือนเดิมแล้วเรามาเชื่อว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นง่ายเราจะมีความสุขเราจะเจอเป้าหมายความฝันของเราเราจะมีพลังงานของความเป็นเด็กคุณเกิดขึ้นมาค่ะเพราะไพ่6ถ้วยแม่หมอคิดว่าจินตนาการเป้าหมายความฝันของความโรแมนติกของความรักของงานที่ใช่หรือของแบบอะไรบางสิ่งบางอย่างมันย้อนกลับเข้ามาในชีวิตคุณพลังงานปัจจุบันเป็นพลังงานเหมือนกำลังจะแบบ เมื่อก่อนมีตรรกะมีอีโก้ มีวิธีคิดมีอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอน แต่พลังงานปัจจุบันเริ่มรู้สึกฉันควบคุมไม่ได้แล้วอะเคยเป็นคนจำตัวเลขแม่น เคยเป็นคนตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ตอนนี้คุณควบคุมอะไรไม่ได้แล้ว คุณรู้อย่างเดียวแค่ว่าอะไรที่สบายใจสิ่งนั้นคือใช่ อะไรที่มันรู้สึกว่าตอบโจทย์สิ่งนั้นคือใช่ แต่คุณถามว่าคุณเครียดไหม โดยภาพรวมแม่หมอว่าไม่ได้เครียด แต่พลังงานมันเหมือนกับกังวล เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ปัจจุบันมันควบคุมไม่ได้ แต่ข่าวดีก็คือมันดีแล้วที่คุณควบคุมไม่ได้ เพราะคุณกำลังจะใช้กฎแรงดึงดูด แล้วคุณกำลังเชื่อในเป้าหมายความฝัน จิตเดิมแท้ของคุณกำลังเข้าสู่สภาวะของความแบบเป็นธรรมชาติอะค่ะ คือรับรู้ได้ว่าสิ่งนี้ใช่ด้วยความรู้สึกด้วยอารมณ์ถ้าพูดเรื่องนี้มีความสุขคุณค่อนข้างจะมั่นใจว่าสิ่งนี้ใช่ ถ้าพูดแล้วมีความวิตกกังวลเครียด คุณเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มจะไม่ใช่ทางเมื่อก่อนเป็นคนมีตรรกะเหตุผล logic เต็มไปหมด ปัจจุบันเริ่มมีจิตวิญญาณ ใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในการใช้ชีวิตนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพาคุณไปที่จุดไหนนะ ขอ โอเคค่ะ ชีวิตมันจะไปเรื่อยๆค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆทุก step เลยนะ เพราะว่า6ดาบมาแม่หมอว่าชีวิตจะ slow life แล้ว chill ขึ้น หลุดออกจากสถานการณ์ที่ไม่ใช่ เหมือนคุณจะไม่ค่อยกำหนดกฎเกณฑ์สถานการณ์ ไม่ค่อยไปเหนี่ยวรั้ง อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด แล้วมันกลับเป็นอะไรที่ง่ายดายมากๆ คืออะไรที่ไม่ดีก็ออกไป อะไรที่ไม่ใช่ก็ออกไป ตัวคุณสามารถคิดหรือเลือกตัดสินใจได้ง่ายเร็วขึ้น ชีวิตมันก็จะเหมือนไปข้างหน้าได้ดีขึ้น move on ไปได้เรื่อยๆ แล้วไพ่แบบนี้แปลว่าในขณะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆในทุกเรื่องนั่นเอง